สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม วันนี้ Honda ADV สามห้าศูนย์ นะครับ เข้ามาติดตั้งในชุด rack ท้าย ตัวนี้จะเป็นขาเหล็กตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็กล่องท้ายจะเป็นรุ่น สี่สิบห้า ลิตร ตัวนี้จะเป็นสีดำ Super Black นะครับ มันจะดำทั้งเป็นตัวกดบนล่างเลยนะ แล้วก็พวกลูกยางหูอะไรเงี้ยจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ดูด้านใน ด้านในเขาก็จะมี inner ให้ ทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น inner แบบเต็มครอบทั้งปี๊บซ้ายขวาแล้วก็ด้านบนเลยนะ ด้านบนก็จะเป็นซองใส่ของได้อีก ใส่เอกสารใส่ทะเบียนรถใส่อะไรเงี้ยได้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นแถบสะท้อนแสงที่เขาแถมมาให้ในชุด แล้วก็นี่ครับมีสายรัดไว้ใส่หมวกกันน็อกใส่อะไรไม่ให้มันกระเด้งได้นะ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ปิดก็เกี่ยวแล้วก็ บิดล็อกได้เลยนะครับ ชุดล่างก็สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะ แนะนำขับเออให้ล็อกทิ้งไว้ตลอดนะครับ ตัวล่าง เพราะเดี๋ยวเผื่อมันอุบัติเหตุแล้วมันกระเด้งปุ๊บหลุดออกมาหันมาอีกทีปี๊บหายได้นะ ตัวนี้ก็จะมีเบาะพิงติดตั้งให้ไปในชุดเลยนะครับ ตรงรุ่นเลย คนซ้อนสามารถนั่งพิงได้ อาจจะไม่ได้นิ่มมากนะครับ แต่ก็พอช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ ไซส์ สี่สิบห้า ลิตรก็กำลังดีครับ จะไม่ดูใหญ่จนเกินไป น้ำหนักปี๊บใบนี้ก็จะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดกิโลกว่าๆนะ นี่ครับ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ ทางร้านมีบริการติดตั้งนะ ถ้าลูกค้าต่างจังหวัดก็มีบริการจัดส่งให้นะครับ ขอบคุณครับ